สวัสดีครับ จัสตินมาแล้วครับ
Og for
เย่เวมคืบทีดาเวมคืบทีดาหมัวคืบอ่ะแม่ชื่อไห้ว่าซั่นเย่คิดถึงป้าป้าไหมคิดถึงป้าป้าบอกสิคิดถึง คิดถึง โอ้ย อัพสักคิดถึง โอ้ฮอลล่ะอุ้ยวิดพื้นยังมาเฮ็ดจังซั่นไอ้ทิดมาฮอดแต่ว่าอยากกินทอดปลาพี่น้องค่ะ ได้ทอดปลาให้กินแม่บ่อยู่ฉันบ่ได้กินปลาพะนะปลาคืออะไรเอื้อยเพิ่นทอดให้กินอยู่เด้ แล้วชอบคิดถึงป้าป้า คิดถึงแครูเซรีคิดถึง ป้าป้า ยายยาย โอ้ย <laughs> Savner du mor?
Sommer,
เออ ja, savner mor, ja. โอ้ อืมสาว mor อืม ป้าป้าคิดถึงจัสตินไหม ป้าป้า <laughs>
Sætter tænder nu sætter.
เออเออ เดี๋ยวพี่น้องรถล่ม รถล่มคอยปองเลงปองแรงอยู่
Mor,
เดี๋ยว สิ เออ เออ โอ้ย เอามือจกไว้ซะมันก็บ่เห็นแล้วนะ
Der kommer snart fælder.
ไม่อย่างฟัง หันมานี่ดู
Der lukker tænder fælder.
<laughs> สวัสดีก่อนป้าป้ายายยายขึ้นฮอดว่าซั่น สวัสดีสวยๆบ่มันมายิ้มหลับตามุยๆ <laughs> นั้นเมียอะไรขึ้นฮอดบักลาว่าซั่นกับน้องป่า แย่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 มาแล้วพิสธิดา สะของมุนอุ้ยปุ้ย บ่ได้หยังมากินดอกพี่น้องย่านเขาเจ้าทิ่มกระเป๋าย่านเขาเจ้าทิ่มของบ่ได้มานำไทยแอร์แต่ก็ตกลงแล้วคือไม่ไม่ตรวจกระเป๋าเลย งวดหน้าไปไหม งวดหน้าไปไหม เอามาบัดนี้ เอาเยสิ
Far, der bliver hånde blomme.
Ja. Vi skal fange fisk ไปตกปลานะ
Nå, der hånder bliver hånde.
นอใส่หมวกนี่ไปจับมิมไปเฮ็ดหังต่อโอ้ยหังแตนว่าซั่นว่า
Hmm. Der må der ske noget på
เพิ่นเห็นในหนังว่าเขาใส่หมวกปิดหน้าปิดตาโอ้ยบ่าวกะเลิงเอ้ย
stykker. Der stykker nu i
ฮอลล่ะ
blomme. Honne blomme også.
เออ
Der er jange honne.
ฮอ ลล่ะ
Der er
มาเด้อป้าป้าไปต้อยแตนมานี่ <laughs> ไปต้อยเพิง <laughs> ไปต้อยเพิงน้ำจัสติน
Dårlige Flumme.
เอ้ยโฮ้ย ยุงก็เข้าบ่ได้แมงวันก็เข้าหาบ่ได้ว่าซั่นวะ
Se, Dårlige Flumme Spoiler.
อ๋อล่ะหาแต่แนวมาเว้า กินข้าวอิ่มแล้ว อาบน้ำแปรงฟันแล้ว ตรงนี้ <laughs> เช้าแล้วนมอ่ะ สักอย่างมามามา
เออ
มาทางพี่ก็คิดฮอดทางพุ่นพี่น้องค่ะ อืมคิดฮอดบักหลาบ่
Casino.
เหี่ยวคิดฮอดบักหลาเด้อคิดฮอดบักหลาคิดฮอดบักหลาบ่ว่าซั่นเพิ่นถามแม่ หมุนหมดลูกชายข้อยหลังตุ้มเต็มอยู่พี่น้อง
Hvor?
แขวก็หัก
Kigger
มากลุ่มทาครีมให้ว่าซั่น
Vælge.
อาบน้ำจับอาบน้ำทาครีม
Dorsen og stik no or.
เดี๋ยวอิหยังอ่านหยังแวดินอซุมซิ นิ้วมือจั่งใดจั่งเป็นขี้กระตอด แม่กลับมามีแต่แนวเป็น เป็น เป็นขี้กระตอดพะนะ
Dono.
อ้างว่าอีกเช็ดโพแค่ดิกซี่นั่น
Nej.
นั่น กลับมามีแต่แนวเปลี่ยนแขวก็หัก นิ้วก็เป็นขี้กระตอด โอ้ย บ่าวผู้ให้
Stik.
No ไปหาหมอหมอจี๊ดให้ว่าซั่น <laughs> เออมาเอาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
Bye.
บ๊ายบาย นอนหลับเอ้ย นอนหลับฝันดีครับ ชิชิโกเนต
Så
แต่ว่านอนหลับฝันดีครับ
Mem.
มืดมืดจุบอุ้ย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 แขวหักตืมซะนะ